จงเบ จงเบอย่างเดียวค่ะไม่ได้เต้นค่ะ
เออทำไงตี
ตีเลย
จริงๆต้องจริงๆต้องเอาค้อนให้น้องๆนะ จะมันมากเลย
งั้นงั้น
อ้าวเพลงต่อไป
เพลงต่อเลยนะคะ
เอาถาดถาดไอติม
ต่อนะคะ
เฮ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เนี่ยห้ามหันไปดูห้ามหันไปดู
ผ่าน
ผ่านผ่านไหมผ่านไหม
พี่จงเบ
ผ่านเลย
พี่จงเบอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะไม่ผ่านเหรอ
ทำไมไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ เอาไหนมาเต้นให้ดูหน่อยดิ ไหนเต้นได้ไหม เอาเพลงต่อไป อ๋อ
ต้นฮุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เพลงนี้ อ่า
ที่เขาสั่งไอ้รอดรอดรอด
รอดรอด เฮ้ยวงนี้เพลงช้าก็เต้นนะ
เมื่อกี้ตรงไปร้องว่าอะไร ลืมช้าง
ไม่ผ่านพี่จงพี่จงเบไม่ผ่านเลยนะคะช่วงนี้
ไม่รู้ไปลืมช้างต่อไป
ตีเลยตีเลยตีก่อน
ตีตรงเบรกก่อน
ตีจงเบก่อน
มีจองเบก่อน พี่ว่าจองเบไม่ผ่านสักเพลงอ่ะ
ใช่
อ้าวเพลงต่อไป โดนเดี๋ยวโดน
ที่เธอไม่เคยยัง อันนี้เพลงใคร ร้องมา ฉันเองก็พอเข้าใจ
เฮ้ยได้ได้ได้
เอ้ย
แล้วไงแล้วแต่ทุกคนผ่านไหมผ่านไหม
เธอ จงไม่ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ป๊อปปี้เต้นเหมือนแจ๊สชวนชื่นเลยว่ะ มีขยับขยับไหล่ด้วย
รถบัมรถบัม
อ้าวไม่ต้องไป เอาแล้วดังแล้วดัง
เฮ้ยเดี๋ยวฉันรักให้เลยรักให้เธอ เป็นยังไง
ผ่าน
ผ่านผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ไม่ผ่าน ใครไม่ผ่านใครไม่ผ่าน
จงไม่ผ่าน
ใครไม่ผ่านใครไม่ผ่าน ไม่มีน้องบอกไม่ผ่านสักคนเลย
เออไม่ผ่านสักคนจากจากจากที่พี่ดูก็ไม่ผ่านสักคนนะคะ
บอกมันผ่านตรงหัวหน้าแลบดินนั่นแหละ
อ่าเพลงต่อไป
เจ็บขาเจ็บขา เจ็บขาเจ็บขาเอาให้ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้จำได้
รอก่อน
ยังเหรอไปตอนไหนอ่ะ ไออันนี้ อ้าวต่อไป
ตีเองอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ต่อไป
อย่าไว้ใจ
อ่า
เธอยินดีนะเธอยินดีโดนรักไหม
อ่า อ่า อันนี้พี่ถือว่าผ่านไหม
อย่าเพิ่งไปรักใครอย่าเพิ่งแอบไปชอบใครอย่าเพิ่งมองใครนอกจากฉัน ก็จะรับประกัน
ก็
จะรับประกัน จะเป็นคนนั้นเป็นคนนั้นคนในฝันเธอช่วยไว้ใจยังไม่เข้าตาก็อยากให้เธอเข้าใจวันนี้มีดีแค่รักเธอกว่าใครขออภัยในช่วง แต่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า
ผ่านนี่อย่างนี้น้องบอกผ่าน
อ่าโอเคหมดแล้วแหละ